แต่ลูกเนี่ยหายไปนานหลายวันเขามีอาการยังไงไหม กระวนกระวายไหมเดินไปวนหาที่ไหนที่แบบลูก
นอนครับ
นอน
นอนครับเคลียร์โทรศัพท์ครับ
นอนเล่น นอนเล่นโทรศัพท์เลยค่ะ
นอนเล่นโทรศัพท์
แต่เขาบอกกับนักข่าวว่าเขาเขียนรูป
ดูลูก
ลูกดูลูก
ถ้าเกิดคนเป็นแม่จริงอ่ะถึงจะร้องไห้ไม่ให้คนเห็นอ่ะตามันต้องบวมมั่งนี่
นี่เหมือน
ร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนไม่ให้คนเห็นอ่ะตามันต้องมีปกติอ่ะตามันต้องบวม
อันนี้เหมือนอาการเพลีย
ถ้าเกิดมันไม่ได้นอนอ่ะอาการของคนเป็นแม่นะ
เออเออ
นี่ตามันไม่เห็นบวมไม่เห็นอะไรล่าเริงต่างหาก
เพลียเหมือนจะเพลียแค่
คุณ
โดน ตำรวจไปทุกวัน
เคลียร์จากตรงเดินทางไป คุณเคยเห็นเขาแบบร้องไห้บ้างไหมที่แบบตั้งแต่วันที่หายไปอ่ะ
ไม่เคย
ไม่ครับ
ไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าที่มาออกรายการดิฉันนั่นคือวันแรกที่ดิฉันเค้นจนเขาร้องไห้
ใช่ค่ะ
ไอ้ยะ
ตามกระแสปะครับ <laughs>
นั่นคือวันแรกที่เขาเห็นน้ำตาเลยนะที่มาออกรายการดิฉันเนี่ย